5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับ ดูภาพ time frame day นะครับ ก็บอกว่าแท่งเทียนนะครับ ปิดเป็นสีแดงนะครับมา 2 วันแล้วนะครับ และวันนี้นะครับ เปิดตลาดมาก็ทิ้งตัวนะครับ กว่าพันจุดเลยหลังจากเปิดตลาดนะครับ ก็เป็นสีแดงเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ว่าจะเป็น pattern T Soldier ไหมนะครับ แล้วก็อาจจะกลับตัวขึ้นอีกครั้งก็เป็นได้ หรือถ้าหากหลุดแนวรับนะครับบริเวณนี้นะ 2420 นะครับก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้นะครับ เพราะว่ามีการเบรกโครงสร้างราคานั่นเอง โอเค เดี๋ยวไปดู time frame 1ชั่วโมงกันครับ ว่าวันนี้จะเทรดยังไง ตอนนี้นะครับราคานะครับได้ลงมาที่ demand นี้นะครับ แล้วก็มีการดีดตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่ลงมาเล่นที่ demand เนาะเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับว่า demand เนี้ยจะส่งให้ราคาขึ้นไปได้ถึงไหน โอเค ส่วนด้านบนนะครับ ก็ราคาไม่ได้ขึ้นไปเยี่ยมนะ แต่ว่ายังจะขอตีโซนเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เส้นแดงนี่ขอเอาออกก่อนนะครับผมอัปเดตโซนกันนิดนึงนะครับ เล็กน้อย จริงๆแล้ว demand นะครับ ในฝั่ง buy นะยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ตรงไหนที่ให้ไว้นะครับ ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ อาจจะรกตาหน่อยนะครับ เพราะว่า demand มันเยอะนะ เป็นช่วงที่แบบทิ้งราคาขึ้นไปนะครับ ก็เห็นได้ชัดนะครับ และจุดวัดใจสำคัญเนี่ย ตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 2420 นะครับผม เพราะว่าเป็นโครงสร้างของ time frame day นะครับ ถ้าหลุดลงมาเนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนหน้านะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนหน้าเล่นชั่วคราวก็เป็นได้นะครับผม ตอนนี้นะครับราคาอยู่ใน demand นะก็เบื้องต้นนะครับ ผมมองคิดว่าน่าจะกลับไปแถว 2444 ได้นะ 2445 นะครับ ส่วนแนวต้านนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นนะครับ มีการทิ้งราคาอย่างมีนัยสำคัญนะครับ น่าจะเป็นช่วงนี้ 2470 นะครับ จนถึง 2463 นะครับ ตรงนี้นะ เป็นนัยสำคัญนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะ sell นะครับ ก็มาบริเวณนี้นะ น่าจะปลอดภัยกว่านะครับสำหรับสาย sell นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับไม่ได้มีข่าวตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญเท่าไหร่นะ ก็มีแค่สมาชิกของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เฉยๆนะ ยังไงก็จับตาดูตลาดด้วยนะครับ เผื่อมีข่าวความเคลื่อนไหวอย่างอื่นนะ เราจะได้ไม่ต้องพลาดกันนะครับผม สำหรับใครรอ sell นะครับมาโซนนี้ดีกว่านะครับเล็กโซนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นโซนระหว่างกลางนะครับนั่นคือ 2450 เนาะเพราะมันเป็นจุด SR flip นะครับเมื่อก่อนหน้านี้มันเคยทำ all time high ที่บริเวณนี้กลับลงมาครั้งแรกนะครับติดแล้วมีการ rebound ขึ้นไป ตอนนี้ก็เลยถูกหลังจากมาทดสอบซ้ำนะครับก็เลยมีการพังทลายของราคาลงมาครับจนถึงมา demand zone นี้ เบื้องต้นนะครับก็ถ้าใครจะรอ sell นะครับก็ไป sell ข้างบนนี้นะรอ sell ข้างบนนี้นะครับ2463นะจนถึง 2470 ตรงนี้ sell แล้วจะปลอดภัยกว่านะครับส่วนใครรอ buy นะครับมา buy อีกจุดหนึ่งแถว2420ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ใครที่มีไม้ใน demand นี้ก็รอลุ้น TP ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับได้อยู่2443นะครับ สำหรับบทวิเคราะห์วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ และใครอยากพูดคุยกับพวกเรา Duotrader อย่าลืมกด add Line @duotrader หรือจะคลิกลิงก์ใต้ description นี้เข้ามาก็ได้นะครับ และตอนนี้เรากำลังเปิดโปรเจกต์ปั้นแสนรุ่นที่ 4 อยู่ใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้แล้วก็มีการโพสต์อยู่ในรายละเอียดชุมชนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับใน สัปดาห์หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ